อยากแพ้ตามระบบอ่ะ อืม งั้นเข้าให้มันแพ้ดีกว่าอ๋อสวัสดีทุกคนนะครับ ที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใน ข้อที่หนึ่งข้อที่สองที่เราได้พูดไปนะครับ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้าเนี่ยก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็ไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะครับ แล้วก็ลองแบ่งปันประสบการณ์กันในคอมเมนต์ได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ นี่จะเป็นอีกข้อที่สามนะครับ เริ่มต้นต่อใน part ถัดมาเลยนะครับ เพื่อให้เราเห็นหลักการนะครับ อีกหนึ่งอันที่ทำให้การเทรดมีโอกาสจะพัฒนาได้ไวขึ้น โอเคไหมสำหรับข้อที่สามเนี่ยนะครับ เครื่องมือช่วยดูการเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับ แบบเข้าใจง่าย อันเนี้ย เข้าใจง่ายของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน มันเหมือนกับอันนี้ครับ อีกคนเก่งเลขนะ เราเคยเห็นไหมตอนไอเนี่ยสมัยเรียนเก่งเลขนะครับ เก่งวิทยาศาสตร์ เก่งภาษาเนี่ย เฮ้ย แล้วสองคนเนี่ยใครเก่งกว่ากันน่ะ ไม่มี อีกคนบอกผมเห็นเรื่องภาษานี่มันแบบ มันโดนเส้นผมมากอ้าว มันใช่ตัวผมเลย อีกคนบอก ภาษาอังกฤษ ตายตายตาย แต่ถ้าเอาเลขมาเนี่ย เท่าไหร่ผมก็สู้ตาย ผมสู้ไหว อ้าว เข้าใจง่ายของคนเราไม่เท่ากัน ถ้าเราเข้าใจมุมมองนี้นะครับ การเทรดมันจึงเป็นเรื่องปกติที่ใครบางคนอาจจะหาจุดเสริม จุดเติมให้ตัวเองสบายใจแบบนั้น นะครับ มันเลยเกิดเป็นหลากหลายกลยุทธ์ แต่คีย์สำคัญที่สุด เข้าใจง่ายแล้วก็ต้องทำซ้ำได้ง่ายด้วย นี่คือสิ่งที่อยากจะย้ำนะครับนะเทคนิคที่มันใช้ได้จริงไม่ซับซ้อนแต่เข้าใจพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นแท่งธงแท่งเทียนแนวรับแนวต้านหรือพฤติกรรมที่ ราคากำลังรอการตัดสินใจมีความลังเลอยู่ บางคนใช้แท่งเทียนบางคนใช้รูปแบบต่างๆบางคนใช้แนว reject นะครับ fake break หรือ fake zone หรือ fake out หรือ clear liquidity นู่นนี่นั่นต่างๆนานามากมายหรือสัญญาณ buy สัญญาณ sell ทุกอันก็มีการ เกิดขึ้น มีการที่พาไปสู่ชัยชนะและพาไปแพ้ ทุกข้อเลย แต่เมื่อทำซ้ำและใช้มันทุกข้อนะครับ หรือเลือกมาข้อใดข้อหนึ่งหรือใช้กันทีละข้อ ทำซ้ำต่อไปยังไงก็รอด ไม่งั้นเราไม่เห็นการพูดถึงจนถึงทุกวันนี้นะครับ เนาะ อืม นะก็ย้ำกันไว้นะครับมีหนึ่งในความเข้าใจนะครับ อย่างเช่นตัวผมเองก็เรียบเรียงการเข้าเทรดในกลยุทธ์ประมาณนี้ จริงๆผมคุยเรื่องนี้มาเนี่ยน่าจะเกินเกิน สามสี่ ปีแล้วนะครับ ในการเช็คโครงสร้างอย่างตรงไปตรงมา ส่วนตัวยังรู้สึกว่าตลาดนะครับในช่วง สองพัน นี้ กับตลาดณปัจจุบันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันตลาดไม่ได้ต่างครับ แต่สิ่งกระตุ้นต่างกัน เทคนิคเหล่านี้นะครับ การเรียบเรียงโครงสร้างนะครับ หรือการ confirm จุดเข้าเชื่อไหมสำหรับผมยังเป็นเรื่องเดิม การใช้แท่งเทียนปิดเหนือแนวรับแนวต้าน retest เหนือสวิงนู่นนี่นั่นโครงสร้างนะครับ ด้วยการ mark ด้วยตัวของ ที ที เอส หรือบางหรือจะเรียกว่าตัวของโครงสร้างหรือแนวทางของ เอส เอ็ม ซี แล้วแต่เลย บางคนใช้เครื่องมือ confirm เพราะทำซ้ำได้ง่ายประหยัดเวลาก็แล้วแต่ นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันจริงๆนะครับ ตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย คือสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นครับ เฮ้ย คนนี้ run หมื่นจุด เอ้ย คนนี้ sideway ปุ๊บเก็บได้วันละสิบไม้ต่อวันเอ้ย คนนี้บอกนั่งเทรดด้วยกันสามชั่วโมงเก็บไปสองหมื่นจุด เปิดเปิด buy buy sell sell นะฮะ เก็บร้อยจุดบอกกำไรเทรดไม้เดิม run ไปอีกพันจุดไม้นี้รวมเป็นพันจุดต่อ เฮ้ย คนนี้เทรดจัดโอ้โหสองชั่วโมงเดี๋ยวใส่ขึ้นลงขึ้นลงได้กำไรอย่างเยอะเลยแต่แปลกมาก ไม่โดนเส้น หรือไม่เข้าจังหวะ นะครับหรือบางคนโอ้โหเทรดน้อย บางคนเทรดมาก เฮ้ย เราเทรดน้อย มันผิดตรงไหนแม่ทำไมเพื่อนบางคนถึงเทรดได้ถี่ขนาดนั้น เฮ้ย เราทำไมเรายังไม่ run หมื่นจุด หรือเราต้องพลาดอะไร เฮ้ยสักพักเห็นคน run สามหมื่นจุด เก็บกำไรห้าร้อยจุดต่อรอบพันจุดต่อรอบมาดีๆหันไป เฮ้ย ไม้เดียวสี่หมื่นจุดเลยเหรอเนี่ย หลังจากกราฟเบรกจาก สองพัน ขึ้นไปจริงไหมครับ สุดท้ายแล้วผิดทาง cut loss ถ้าถ้าที่เราเทรดเงื่อนไขโชว์ออกมาในตลาดปุ๊บเข้าซ้ำ ทำซ้ำต่อไปก็ยังอยู่รอดอยู่ดี สิ่งที่รอบของการเทรดมันดูเปลี่ยนออกไปเยอะมากเนี่ยนะครับ มันต่างกันแค่ ถ้าระบบเราเนี่ยใช้ stop loss ที่ เอ่อสั้นก็บางครั้งบางคนจะเพิ่ม stop loss ขึ้นนิดหน่อย นะครับ บางคนก็รอในจุดที่อยากรอมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยย้ำว่าสิ่งที่ยากสำหรับตัวผมเองเนาะในช่วงของปีปีตลาดณปัจจุบันในปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ย ไม่ใช่ตลาด แต่เป็นสิ่งเร้าที่ทำให้เราอาจจะถูกกระตุ้น นะครับ หรือผมเองบางทีถ้าไม่ได้ซ้อมเนี่ยนะครับ หรือไม่ได้เก็บสถิติหรือเก็บข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ผมทำแล้วสบายใจเนาะ เสียความมั่นใจได้ เฮ้ย คุณยังเทรดน้อยอยู่เหรอเนี่ย คุณยัง run ทีละ สองพันจุดเหรอ เขา run ทีสี่พันจุดกันไปแล้ว นะครับ เหมือนที่ท่านถ้าใครได้เคยเห็นหรือเคยมาเจอกันในคลาสเรียนผมจะพูดถึงไอดอลผมคนหนึ่งเนาะที่เขาเทรดเวลาเดียวแต่ไม้ละสามร้อยหลอต แต่สามร้อยหลอตนั้นคือความเสี่ยงประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเขา คำถามที่น่าสนใจคนกดสามร้อยหลอตแล้วเราดูจุดเข้าเราแล้วเราเข้าใจ แต่เรากด ศูนย์จุดหนึ่ง ใครน่าจะเข้าใจตลาดมากกว่ากัน ใครน่าจะเข้าใจตัวเองมากกว่ากัน นะผมคิดแบบง่ายๆอย่างนี้เลยครับอ๋อ เฮ้ย เรากับเขาต่างกันตรงไหนความเข้าใจในตัวเอง ในตลาดตรงนี้ และเทคนิคที่เลือกมา เขาต้องแม่นไหมเขาแพ้เหมือนกัน แต่เขาทำซ้ำจนชนะมากกว่านะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยคีย์ บางคนเอาความเสี่ยงมากระจายสิบนัด บางคนเอาความเสี่ยงมาเทรดแค่สามครั้งต่อวันแต่รวมจากสิบก้อนนั้นสิบ สิบ สิบชุดออเดอร์มารวมแล้วก็หารมันเป็นแค่สามออเดอร์ จริงๆความเสี่ยงอาจจะใช้เท่ากันก็ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย นะในตัวขององค์ประกอบเนี่ยนะครับมันรวมถึงหลากหลายมากที่เราอธิบายกันเมื่อกี้มันก็เชื่อมมาถึงตัวของประเภทหรือว่าสไตล์การแบ่งสไตล์การเทรดแบบนี้ก็ยังหลากหลายอยู่เหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเราจะเรียกตามชื่อแบบนี้ก็ได้นะครับสุดท้ายบางคนก็บอกผมมีสองร่างครับผมมีสองสไตล์ในคนคนเดียว เอาที่เราสบายใจ จะเป็นสไตล์ไหนก็ได้ครับไม่มีอะไรโดดเด่นกว่าใครหรอกนะครับไม่งั้นเราไม่เห็นหรอกครับว่า เอ่อทำไมมันถึงมีหลายสไตล์ล่ะ แสดงว่ามันมีคนที่อยู่ในทุกสไตล์แล้วอยู่รอดไง มันจึงถูกแบ่งออกมาแบบนี้ บางคนไม่ได้เรียกตัวเองเป็นแบบนี้ครับบางคนอาจจะเรียกแนวทางอื่นแต่อาจจะอยู่ในรูปแบบหรือโครงโครงโครงร่างคล้ายๆกัน นะครับ นะ aggressive เนี่ยนะครับนะหรือเข้าจังหวะแรกสัมผัสแรกหรืออะไรก็ตามแต่ confirm สักพักบอกผมใช้แท่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า confirm ครับ ผมใช้หนึ่งชั่วโมงปิด confirm ครับอ้าว เอ็ม ห้า มันเป็น confirm ไม่ได้มันได้ผมใช้มาแล้ว เพราะ เอช วัน มันช้าเกินไป นั่งเถียงกันก็ไม่ลงตัวหรอกครับเพราะนั้นเนี่ยก็ให้ไปเข้าใจสไตล์การเทรดของตัวเองก็แล้วกันเนาะเฮ้ยเราจะเข้าใจยังไง ได้ลองครับ ให้ได้ลอง เราเป็นมนุษย์บางทีก็อนุญาตให้ตัวเองได้ลองผิดลองผิดบ้างก็ได้ ไม่ได้พูดผิดนะลองผิดลองผิด จะได้รู้ว่านี่คือวิธีการที่ผิด จะได้ไปลองถูกลองถูกกันเลย หรือถ้าให้ดีก็ลองถูกลองถูกผ่านประสบการณ์คนอื่นไปเลยก็ได้ไปเรียนรู้ที่เขาได้ลองผิดมาแล้วแล้วตัวเองไปลองถูกแบบที่เขาได้ลองถูกมาแล้วได้โอเคไหม เออนะครับตลาดนี้มันก็หลากหลาย นะ Risk Management นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ เรื่องนี้คือทฤษฎีที่ยากที่สุดแล้ว คนที่อยู่มานาน นะครับ กับคนที่เข้ามาวันแรก ผมว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือ risk management tool บางครั้งอยู่ที่เราจะออกแบบ นะครับ คือมัน มันคือการ บริหารเงินนะครับ เพราะในโมเดลปัจจุบันเรามีการพูดถึงอะไรครับ นะ conservative นะครับ หรือบางคนบอกเทรดแบบปลอดภัย เอ็ม เอ็ม ไว้ในพอร์ต บางคนบอกว่าทำแบบนี้ผมและสบายใจ อีกคนบอกว่าผม all in ครับ กลยุทธ์การ all in เทรดแบบ sniper ทำแบบนี้ ยังไงก็มีโอกาสพอร์ตโตได้ไวกว่า แต่สุดท้ายแล้วครับ ไม่ว่าคุณจะเห็นการอธิบายด้วยทฤษฎีอะไรก็ตาม ทุกคนล้วน เอาความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ มาเทรด บางบางคนบริหารเงินในพอร์ตพอร์ตเดียว บางคนแค่บริหารเงินนอกพอร์ต เช่นอีกคนนะครับใช้พอร์ต สี่หมื่น เหรียญ นะครับเทรดไม้หนึ่งนะครับไม้ละสี่ร้อยเหรียญ ผิดทาง cut loss ในพอร์ตนั้น อีกคนบอกพอร์ต สี่หมื่น เหรียญที่ผมรับได้แล้วเสียไปแบบไม่คิดอะไร แต่ผมเติมมาที่สี่ทีละสี่ร้อยเหรียญ แตกก็แค่แตกแต่สี่ร้อยเหรียญบวกทีแปดร้อยกับบวกพันเหรียญ สองคนนี้ได้กำไรเท่ากัน แพ้แพ้เท่ากัน อีกคนบอกเนี่ย เป็นรูปแบบที่ผมใช้แล้วสบายใจ อีกคนบอกนี่คือแบบ sniper all in right นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นภาพหนึ่งที่ผมเองไม่เข้าใจ รูปแบบการบริหารความเสี่ยงทำให้ผมงงเหมือนกัน หรือการ sniper มันโหดกว่า สรุปนั่งไปดูดูไปดูมา อืม ไม่ต่างกัน แต่นั่นคือความเข้าใจหลังปีที่สี่ปีที่ห้านะ <laughs> ก็ขอให้คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ หรือในคลาสคลาสนี้ก็ เข้าใจตลาดไวๆก็แล้วกัน นะครับ นะอันที่หกนะครับ ก็คงเป็นอันท้ายๆเนาะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ อีกประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ออเดอร์ เพื่อสร้างอะไรรู้ไหมครับ สร้างความเข้าใจว่า ตลาดนี้ แท้จริงแล้ว อาจจะต้องการอะไรจากเราไม่เยอะเลย ต้องการแค่เราทำซ้ำ และเลิกเปรียบเทียบตัวเองได้แล้ว เลิก เลิกชี้นิ้วออกไปข้างนอก และไปคุมสิ่งที่คุมไม่ได้ แต่ให้ชี้นิ้วกลับมาที่ตัวเอง เลิกคุมตัวเอง ให้ทำตามแผนให้ได้ก็พอแล้ว เรื่องนั้นเราจะคุยกันนะครับ อันที่หกเนี่ยนะครับ จริงๆผมยกจิตวิทยาเนี่ยตรงนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังประมาณห้าข้อเนาะ ที่อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะ จบนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยอย่างสวยงามด้วยความเข้าใจ นะครับ และก็เป็นการสร้างกำไรแบบเป็นระบบจริงๆ ที่ไม่ใช่แค่โชคเนาะ อืม จิตวิทยาก่อนเข้าออเดอร์เนี่ยข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวของเนี่ยเข้าออเดอร์เพราะระบบบอกให้เข้าไม่ใช่เพราะ รู้สึก อยากเข้า แล้วระบบมีอะไรบ้างบางคนบอกอ๋อผมมีกลุ่มคอมมูครับแผนของตัวเองครับ เนี่ยนะครับ ระบบเนี่ยนะครับอยู่ที่ว่าวันนี้เราเข้าใจเนี่ยตัวของระบบอะไรบ้าง เช่นถ้าเราแผนของตัวเองเนี่ยเรามี detail บางอย่างที่แตกต่าง เราชอบเอาแผนตรงนี้มาเทียบแล้วก็แบบคัดกรองผ่านมุมมองของตัวเองนิดนึงอันนี้ก็เรียกว่าการเข้าตามระบบนะ นะหรือบางคนเนี่ยทำตามระบบของคอมมูนะครับหรือทำตามแผนของตัวเองแบบเอาทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับนั่นก็เรียกว่าตามระบบนะครับแต่ไม่ใช่การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเข้าแต่ละทีความเสี่ยงก็ไม่เท่ากันนะครับหรือระบบก็ไม่เหมือนเดิมแต่แค่เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะขึ้นมันน่าจะลงความระบบไม่ชัดมีเพียงความรู้สึกอยากเข้าอันนี้ไม่ดี เนาะ เพราะเทรดเดอร์ที่ชนะนะครับไม่ใช่คนที่เดาเก่งนะครับแต่คือคนที่ทำตามระบบได้สม่ำเสมอคำนี้จึงกลับไปเชื่อมกับอันแรกๆที่เราคุยกันว่า เขาแค่ทำสิ่งที่ต่างกันนะครับกับคนที่สับสนในตลาดกับคนที่เข้าใจตลาดและอยู่รอดได้นานขึ้น คือเขาทำตามระบบได้สม่ำเสมอ ทำตามระบบได้สม่ำเสมอ ไม่ใช่ ซับซ้อนกว่า ไม่ใช่ง่ายกว่า นะครับ คือทำตามระบบได้สม่ำเสมอเราเพียงต้องหาสิ่งที่พอดีกับเราและให้เราทำซ้ำได้นะครับอันนี้ ต้องได้ลอง นะครับ เนาะ อืมนะได้ค้นหานะครับอย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำจังหวะการเข้า เฮ้ยพูดมาถึงข้อพวกนี้นะครับ ทุกคนว่าตลาดหุ้นก็ต้องใช้วิธีคิดนี้ไหม เอาจริงๆ การใช้ชีวิต ก็ใช้เรื่องแนวๆนี้เหมือนกัน จะลงทุนสักธุรกิจหนึ่ง ระบบหลังบ้านก็ไม่ชัดแผนอนาคตก็ไม่มี ลงทุนไปเป็นไงครับมีโอกาสเจ๊งสูงไหม ก็มีครับ การเทรดก็ไม่ต่าง ตลาดไหนๆในโลกการเงินก็ไม่ต่างกันให้ความรู้สึกของเรานะครับเป็นผู้เป็นเพียงผู้โดยสารในรถรถรถคันหนึ่งนะครับแต่ให้ระบบนะครับเป็นคนขับรถ ต่อให้อารมณ์มันจะเป็นยังไง นั่งร้องไห้กระวนกระวายอยู่ในรถแต่คนขับนะครับที่จะพาไปข้างหน้าคือระบบเทรดคือระบบที่เราเลือกมานะครับอันนั้นสำคัญเนาะอันที่สอง นะครับโอกาสมีทุกวัน นะฮะ อย่าเสียดายไม้เดียว คือไม่ต้องเสียดายจังหวะที่มันชนะขนาดนั้นเพราะเหมือนที่เราคุยกันนะครับไอ้เสียดายนี่เป็นไงความเข้าใจผิดของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ เหมือนซื้อหวยเลยนะครับโอ้ย วันนั้นฝันเจอเลขนี้จริงๆด้วย แต่เสียดายมากไม่ได้ซื้อ โอ้โห นี่มันเลขทะเบียนรถเราจริงๆ โอ้โห ตอนซื้อไม่ออก แต่พอไม่ซื้อแล้วออกเลย ฮะ <laughs> เอาความจริงมาพูดเล่นซะแล้ว เนี่ย โอ้โห พอซื้อข้างใน อุ้ย รู้งี้ไม่ซื้อดีกว่า ซื้อไปก็ไม่ถูกกับเขาสักทีนึง เหมือนกันเห็นไหม นะฮะ ก็ เสียดายนะครับ ก็ต่อเมื่อเห็นเฉลยที่ถูกทาง ปูไม่มีใครบอกเสียดายยัง อยากเข้าอันนี้มากนะครับ อยากแพ้ตามระบบอ่ะ อืม งั้นเข้าให้มันแพ้ดีกว่า ก็ไม่มีใช่ไหม เออ นะครับ ความกลัวพลาดนะครับ ทำให้เรารีบเข้านะครับ นะ ความกลัวเสียทำให้เราไม่กล้าเข้านะครับ สรุปเป็นไหมครับ นะ เทรดมาทำซ้ำกันมาดีๆนะครับ นะ จังหวะง่ายๆก็จะเป็นเรื่องไร้ค่าเมื่อ เราได้บอกว่าขอพักใจขอหยุดเทรดก่อนนะ ระบบที่เรากำลังใช้มากำลังจะฉายแสงแล้ว พอมันเจอค่า error หมดแล้ว มันกำลังจะกลับมาชนะ เราก็บอกว่าขอพักใจหรือเปลี่ยนระบบเทรดก่อนดีกว่า win rate กำลังกระจายกลับมาที่ระบบเดิม พอเปลี่ยนระบบไป ระบบที่เคยใช้กลับมาชนะ ระบบที่ไปเลือกใหม่ เจอค่า error พอดี นะครับ หรือการเทรดไม่เหมาะกับเราเนี่ยนี่นะครับ ผมเองก็เคยพูดนะครับ ทำให้มันชัดนะครับนะ ก็โอกาสมีให้มีให้เราตลอดเลย นะ เราจะเทรดเวลาไหนก็ได้ ตลาดนี้อนุญาตให้เราได้ออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้มันเข้ากับจังหวะและชีวิตเรานะครับ ไม่ต้องถูกทุกครั้ง แค่ถูกตอนที่สำคัญตามระบบเนี่ย ก็โอเคแล้ว โอเคไหม ความแม่นไม่สำคัญเท่าการจัดการความเสี่ยง และเลือกเทรดตอนโอกาสที่ดีที่สุดหรือเหมาะสม จริงไหมครับ เคยไหมครับ ชนะอย่างคม ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ นะ ก็มานั่งระทมกันอีกทีหนึ่งว่าพอร์ตแตกแล้ว week นี้ชนะอย่างโหดเลยเข้าอย่างแม่นใช่ไหม เหมือนหลับตาแล้วทายเนี่ยถูกทุกทาง แต่ week ถัดมาบอกตลาดโคตรยากเลย โอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ย กรรมมาที่ทำมาหายไปพร้อมเงินทุน เคยไหมครับ ผมเองก็เคย วันนี้นะครับ รู้สึกว่า mindset ชุดนี้ค่อนข้างก็สำคัญเหมือนกัน นะ มันก็ไม่ต่างกันนะครับ คือในในโลกของความเป็นจริง วิธีคิดเหล่านี้ครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ อ่า เทรดให้เป็นเกมระยะยาวไม่ใช่เกมเดิมพันลายไม้นะครับ เทรดแพ้ก็ได้นะ เทรดแพ้ก็ได้นะครับ ถ้าแพ้แบบวางแผนมาแล้ว เพราะบางทีการแพ้แบบวางแผนมาแล้วนำไปสู่การชนะ ตามแผนไงครับ เพราะถ้าเราจะแพ้ตามแผนได้ แสดงว่าเราต้องเข้าตามแผนต่างหากล่ะ ถ้าเข้าตามแผนแล้วมันก็มีชนะกับมีแพ้ แต่เมื่อทำตามแผนนะครับ วางใจให้สองสิ่งนี้เกิดขึ้นคู่กัน มันจะเท่ากับการชนะหรือติ๊กถูกในระยะยาวนั่นเอง นะครับ นะ ข้อที่สี่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นการเข้าด้วยระบบใดก็ตามบนโลกนะครับนะเราควรจะเข้าเมื่อเรามีแผนทั้งตอนเข้าตอนออกแล้วเราจะถอยอย่างไร บริหารกำไรอย่างไร บริหารความเสี่ยงอย่างไร นะเทรดอย่างนักออกแบบชีวิตต้องมีทางหนีที่ไล่ไม่ใช่แค่หวังให้ไปถึงเป้า นะครับอืม ไม่มีแผนไม่ต้องเข้าก็ได้ เหมือนเดิมครับแผนที่ใช้ ขึ้นอยู่กับระบบที่เลือก นะครับเราจะยอมแล้วก็วางมุมมองเข้าใจมุมมองของคนที่กำลังแบ่งปันความรู้อยู่อ๋อเขาคิดมาดีแล้วอ๋อเดี๋ยวเราก็ใช้ระบบชุดนี้ไปก่อนระหว่างทางเราค่อยพัฒนาระบบของตัวเองขึ้นมาใช้เป็นของตัวเองก็เป็นได้ work เหมือนกัน โอเค ดีหมดนะครับสำหรับผมทุกสไตล์โคตรดีโคตรปังโคตรอลังการ ไม่งั้นเราไม่เห็นการส่งต่อทุกระบบหรอกนะครับ เช่นพอผมเองเข้าใจหรือเข้าใจตัวเองชอบระบบ Time Frame เอช วัน เสร็จเรียบร้อยว่าผมต้องการเทรดน้อยลงผลลัพธ์มากขึ้นลดระยะเวลาการถือออเดอร์เพิ่มระยะการทำกำไร แล้ววันหนึ่งผมอยากจะเทรดระบบการเทรดสั้นครับนะเหมือนที่มีเพื่อนๆถามมาเนี่ยนะครับ นะคืออะไรครับ อ้าว ผมรู้ว่าระบบอาจารย์ใน Wealthynet Community เนี่ยนะครับเขาเทรดเนี่ย Flip เอส อาร์ นะครับหรือเป็นชุด Breakout เนี่ยใน Time Frame เล็กผมรู้อยู่แล้ว เปิดไปดูออเดอร์เขาหนึ่งร้อยออเดอร์ย้อนหลังที่ส่งเข้าไปในห้อง Community อ้าวเทรดท่าเดิมตลอด แล้วจะให้เขาแพ้ได้ไงในระยะยาว แต่แพ้ระยะสั้นและกลับมาชนะมันคือเรื่องธรรมดาของระบบอยู่แล้วเนี่ย ก็ใช้ทุกสไตล์ได้จะเทรดบ่อยเทรดมาก แต่เพียงวางใจหนึ่งเรื่องว่าเมื่อเราเลือกทุกสไตล์ถ้าเราเข้าใจเราจะเห็นภาพว่าทุกระบบมีค่า Error เมื่อมีค่า Error ก็ต้องมี Win Rate เกิดขึ้น ก็ต้องยอมรับจุดด้อยเพื่อ ให้ได้รับจุดเด่น ทุกอย่างนะครับมันคือการ exchange value กัน นะเราอยากได้เรื่องนี้เราก็มีราคาที่ต้องจ่าย นะครับระบบเทรดสั้นแล้วเทรดบ่อยเข้าออกบ่อยก็ ความถี่ในการเข้าก็เยอะอัตราการ ชนะเนี่ยน่าจะเป็น win rate ที่ไม่ต่างกันมากกับระบบที่เทรดน้อยแต่เมื่อปริมาณออเดอร์มันเยอะปริมาณการชนะมันเยอะไหมมันเยอะปริมาณการแพ้มันก็ต้อง สอดคล้องกัน ตอนชนะไม่เคยมีใครมีปัญหาหรอกครับจริงไหม แต่ตอนแพ้ต่างหากเราบริหารจิตใจเราอย่างไรก็แค่นั้น นะพอเข้าใจหลักการนี้นะครับก็ค่อยเอาไป adapt แล้วก็ประยุกต์แล้วค่อยๆใช้ความเสี่ยงพร้อมการฝึกซ้อมอย่างเป็นระบบทบทวนตัวเองเป็นประจำเหมือนที่เรากำลังทำกันในสัปดาห์นี้ นะ ข้อที่ห้านะครับอันนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเองเลือกสไตล์การใช้ชีวิตแบบที่เป็นปัจจุบันฟังอีกครั้ง อ้าวไม่ใช่สไตล์การเทรดเหรอสไตล์การใช้ชีวิตครับผมเองเข้ามาเทรดเพราะผมไม่ได้อยากจะนอนตื่นสายไม่ได้อยากจะขี้เกียจครับ แต่ผมอยากออกแบบตารางชีวิตของผมเองได้ ผมไม่ได้เข้ามาเทรดเพราะผมเองอยากจะเทรดทั้งวันทั้งคืนเพราะผมรักในการเทรดครับแต่ผมเพียงเห็นโอกาสในตลาดนี้ว่ามันมีโอกาสทำเป็นอาชีพและต่อยอดได้ ผมเอามาแบ่งปันความรู้ไม่ได้มองเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับวันหนึ่งอยากทำธุรกิจเราเห็นว่าใครบางคนได้รับคุณค่าจากเรา บางบางบางอย่างก็ตีกลับมาที่ไม่ใช่เพียงตัวเงิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เข้าให้ถูกทาง แต่คือเทรดให้เหมาะกับชีวิตเรา นะครับ ผมเลยบอกว่าทำไมถึงมีการพูดถึงรูปแบบการเข้าเทรดที่หลากหลายมากๆและผมนับถือทุกกลยุทธ์ครับ ที่เป็นความเป็นไปได้เห็นว่าตลาดนี้ มันเต็มไปด้วยคนเก่งๆที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง วันนี้ร้านกับข้าวในประเทศไทยก็ไม่ได้มีร้านเดียว ผัดกะเพรา ก็มีอยู่หลายร้าน จริงไหม มีหลายรสชาติ บางคนชอบกินเผ็ดบางคนชอบกินหวาน นะ บางคนชอบกินทอดบางคนชอบกินคลีนคลีน แต่นั่นคือสีสัน นะครับ ที่ ทุกอย่างนะครับมีคนที่ชอบมันจึงเกิดการส่งต่อความรู้ที่หลากหลายการใช้ชีวิตที่หลากหลายรูปแบบเพราะนั้นเนี่ยผมอยากจะย้ำข้อนี้ว่าวันหนึ่งนะครับตลอดสี่ปีแรกผมลืมตระหนักว่าเป้าหมายหายไประหว่างทางแต่ใครผ่านมาเจอคลิปนี้อยู่ในคลาสนี้อยากจะบอกว่า เห็นเป้าหมาย ปักเป้าแล้วออกเดินทางนะครับมีโอกาสไปได้ไวกว่า นะเพราะ องศาในการเริ่มต้นต่างกันเพียงไม่กี่องศา เมื่อมันวิ่งไปในเกมยาว มันอยู่คนละที่กันนะครับคนละทวีปเลย การฝึกอย่างเป็นระบบ ถูกวิธีในช่วงเริ่มจึงมีโอกาสพาใครบางคนไปถึง เป้าหมายได้ไวกว่า ถามตัวเองสม่ำเสมอทบทวนตัวเองเป็นประจำนะครับ นะ เออเข้าออเดอร์นะครับก็ตามจังหวะของตัวเองแหละ อืมเหมือนที่บอกว่าอะไรคือ เข้าเร็วเกิน อะไรคือไล่ราคา นะครับอะไรคือเสียดายโอกาส ข้อที่หนึ่ง เราได้คุยกันไปแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยนี่คือหนึ่ง ในสิ่งที่เราหยิบยกมาคุยกัน นะครับแบบเข้มข้นเข้มจนมากนะครับ อันต่อมาเนี่ยนะครับก็ไปสู่การ backtest เนาะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่ง part นะพอเราเข้าใจวิธีการเราเข้าใจปลายทางว่าเราเห็นว่าเกมนี้เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแล้วเราเห็นว่าสิ่งนี้กำลังนำพาเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการนะครับแล้วเรากำลังทำสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเราอยู่ ก็ เริ่มออกเดินทาง อย่างเป็นระบบ นะบางคนไม่ชอบการ backtest ก็เพียง เข้าใจ key ที่ผมได้ส่งต่อไปไม่ได้ว่าทุกคนต้องไปนั่ง backtest แต่บางคนอาจจะสามารถบริหารจัดการจิตใจ และเข้าใจมุมมองนี้และประหยัดเวลาไง จุดประสงค์คือใครบางคนนะครับ ที่ผ่านมาเจอจะได้ประโยชน์ และนำไปใช้ไม่มากก็น้อยนั่นคือความตั้งใจหนึ่งนะครับของคลิปวิดีโอนี้นะครับของคลาสคลาสนี้นะครับก็ใครที่ฟังได้ประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้แล้วไว้เจอกันนะครับที่คลิปวิดีโอถัดไป ในการฝึก backtest กันนะครับ แล้วเจอกันครับ นี่